สวัสดีครับผม onesixthscale forty-eight วันนี้นะครับ มากับของไฮโซนะครับ นี่ครับผมกล่องนี้ฮะ PUREARTS นะครับผมอันนี้เป็นชื่อค่ายนะ ขนาดน้ำหนัก สามจุดหก กิโลกรัมนะครับผม ให้ถ่ายว่าคืออะไรนะ นี่ Cyberpunk ครับ ซี พี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด YAIBA Kusanagi Bundle กับ V Female นะ V ผู้หญิงนะฮะ นั่นแหละครับ ก็คือมาจากเป็นฟิกเกอร์จากเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมโปรดผมอีกเกมหนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จริงๆของมันออกมานานแล้ว อันนี้ออกมาเป็นปีแล้ว แต่ผมถือโอกาสว่า ภาคเสริมมันกำลัง เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ส่วนเสริม ใหญ่มันกำลังจะออกครับผม นั่นก็คือ Phantom Liberty นั่นเองนะครับผม ถ้านับจากวันที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็น่าอีก ก็อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะออกแล้วนะครับ ตัวเกมตอนมาแรกนี่ก็หลายคนก็คงรู้ดีครับ แม่งห่วยแตกมาแบบไม่สมบูรณ์นะครับผม ดราม่ากันยกใหญ่นะ ตรงถึงกับโดนถอดออกจาก store นะฮะ จน ทีมงานเขาก็ค่อยๆออกแพทแก้นู่นแก้นี่ฮะ ตอนนี้เกมมันก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว ก็เล่นได้เพลินๆนะครับผม ก็ ทีนี้ เล่นเกมไปแล้วก็มาดูของเล่นกันบ้างนะฮะเนี่ยที่ผมเลือก V ผู้หญิงมาเพราะว่าผมเล่น V ผู้หญิงนะฮะในเกมนะครับ จริงๆเซตนี้มันมีให้เลือกนะครับผมว่าจะเป็นเซต V ผู้ชายคู่มอเตอร์ไซค์หรือเป็น V ผู้หญิงคู่มอเตอร์ไซค์นะฮะ ผมขอแกะไปหนึ่งนะครับ กล่องมันใหญ่มันจะนี่นิดนึง มอเตอร์ไซค์มันหยิบไม่ออกมันเหมือนกับกล่องเป็นมันเป็นสุญญากาศนะครับรอแป๊บนะครับ นี่ต้องเขย่าทุกคนคงได้ยินเสียงนะ อ่ะโอเค มันเป็น bundle ก็จะมีตัวคนนะครับผม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ YAIBA Kusanagi โอเค กล่องมัน ตัวพลาสติกข้างนอกมันดูย่นๆนะเมื่อกี้ คือตอนนี้ ของยังมีอยู่นะผมขายอยู่ในเว็บของ PUREARTS นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดจะค่าเงินตอนนี้ก็คือประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ แต่นี้ทั้งเซตนี้ผมได้มา หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ในซึ่ง ร้านอ่าเขาเซลล์อยู่นะครับผมเหลือแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะครับผมเลยรีบกดเลยนะ โอเค ก็กล่องก็ประมาณนี้ผมก็มีตราของ ซี ดี Projekt Red นะครับผมเป็นค่ายเกมที่ทำ <coughs> แล้วก็ตราของวงซามูไรนะครับวงของ จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ ตัวเอกของเรื่องครับที่แสดงโดยคีนูรีฟนะครับ เรามาดูตัวคนก่อนดีกว่านะฮะ สำหรับ Female V นะครับ เอากล่องนอกออกไปก่อน ข้างในก็ไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวดู ขอเวลาแกะแกะสักครู่ ปึ๊บ โอเค มีสองถาดนะฮะเราดูถาดแรกกันก่อน สำหรับ body นะครับ หัวนี่ก็ คือ คือด้วยความที่เกมมันให้เราสร้างตัวละครได้เองครับปั้นหน้าได้เองครับผมทำให้ผม มันก็ไม่เหมือนกับไอตัวที่ผมสร้างนะผมเนี่ยดูดิหน้าตาแบบแม่งโคตรขี้ยา วีในเกมที่ผมสร้างเนี่ยสวยก็เยอะนะครับผมเนี่ย เทียบเลยเลยอะ โอเค เสื้อก็จะเป็นหนังเทียมนะครับผมมีเป็นเสื้อที่มีตราวงซามูไรนะครับ ไม่มีอะไรก็มีพวกคล้ายๆคาราบิเนอร์ด้วยนะครับ รองเท้า เป็นจอย มีจอยนะครับเนี่ยแต่ขยับไม่ได้เหมือนจะเป็นจอยนะ เกงหนังนะครับผม เก็บไปนานๆน่าจะแตกนะเนี่ย เสื้อข้างในเป็นเสื้อกล้ามนะครับผม นมนิ่มนะครับบีบได้นะครับ ซิกแพคนะครับ คือ V ใน V ตัว original มันคง ก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมถ้าเทียบกับรูปบน ปกของใน ภาคเสริมนะครับ Phantom Liberty ครับ แขนสำรองครับเป็นแขนไซเบอร์ติด cyberware นะครับ ให้มาสองอันนะฮะเนี่ย มันกำลังจะเปิดแล้วก็มีดาบเดิมอะไรซ่อนอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเปิดไม่ได้นะเนี่ยผมพยายามแงะละ ดูเหมือนมันจะหลุดออกมามากกว่านะ ไม่เอาละ ไม่เสี่ยงเดียวพอเดี๋ยวพัง แล้วก็ให้มือสำรองมาหก หกมือนะ ซ้ายสามขวาสามของผม เป็นมือแบ ไอ้ดำๆเนี่ยมันคือ มันคือ cyberware นะ คือเป็นการฝัง ชิ้นส่วนที่เป็นแบบ ไซเบอร์เข้าไปในเนื้อมนุษย์นะ เพื่ออัปเกรดความสามารถ ของมนุษย์ไปอีกขั้นนะ เล็บดำปีเชียว ก็ไปเร็วๆนะครับ มือไม่ต้องดูอะไรเยอะหรอก นี่ก็มือมือถือปืนนะ โอเค ต่อไปก็เป็นอาวุธนะฮะ อันนี้เป็นปืนปืนกล จำไม่ผิดมันชื่อกังเต๋านะ เป็นปืนกลของจีนนะครับเนี่ย ไม่มีกระสุนให้เว้ย ก็ดีเทลก็ สวยงามครับ การเพ้นสีมันดูเหมือนเป็นเหล็กนะเนี่ย ให้สีดูเป็นแบบมีความเป็นเหล็ก เก่าๆนิดๆทำ weathering มาหน่อยๆ แล้วก็ผ่านไทยก็จะปรับปรับได้นะครับผม เนี่ยฮะ ลูกเล่นก็พอสมควรครับ ตรงนี้มันเบี้ยวๆนิดนึงฮะ ต้องจัดหน่อยนะ ปืนกลนะ submachine gun นะ เป็นปืนเป็นปืนกลมือนะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอะไร Militech เอ็ม สิบ อะไรสักอย่างไม่รู้ว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ปืนพกในเกมนะ สไลด์ดึงไม่ได้นะครับ แม็ก แม็กก็ถอดไม่ได้ นะฮะดึงไม่ออก ทำเป็น ก็ลูกเล่นไม่มีนะครับ ปืนพก ถอดแม็กไม่ได้ ดึงสไลด์ไม่ได้นะครับ ฐานที่สองก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เท่าที่ดู อันนี้จะเป็น อะไรนะ Militech Spider Bot นะครับเนี่ย ที่เราจะได้มาจากไอ้แก๊ง แก๊งมนุษย์กักจักรกลตอนต้นต้นเกมผมเรียกผมจำชื่อแก๊งไม่ได้แล้วเรียกแก๊งอะไรวะ ที่เราต้องไป เหมือนกับไปล่อซื้อมา แต่ทำสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดำแบบไม่มี มีมีติดพวก decal มานิดหน่อยนะแต่ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นตาเนี่ย มันควรจะต้องติดพวกสติกเกอร์สะท้อนแสงให้มันแดงๆนิดหนึ่งนะนี่ทำมาดำ ดำล้วนเลยก็เสียดายเลย เพราะในเกมมาตามมันจะแดงๆนะฮะ นี่ก็เป็นฐานนะครับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ฐานก็จะดูเป็นแบบเป็นพื้นพวกพวกห้องแลบพวกอะไรแบบไฮเทคไฮเทคนะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นคู่มือ อันนี้ก็เป็น จอยข้อมือสำรองนะ ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวคนก็ไม่มีอะไรมากนะ มีแขนแขน cyberware สำรองให้ มีปืนให้สองแบบมี spider bot มือสำรองหกอัน ที่ไม่ค่อยถูกใจคือ คือหน้าวีไม่ไม่สวยสู้ของผมไม่ได้นะ อ่ะ มากันเรื่องรวดเร็วนะครับผมข้ามมาดูที่ เมนหลักบ้างนะครับผมคือมอเตอร์ไซค์นะฮะ ซื้อกล่องนี้เพราะมอเตอร์ไซค์ครับผมเพราะว่าในเกมผมก็ใช้แต่คันนี้แหละแม่งโคตรเท่ YAIBA Kusanagi อะไร จี ที อะไรปะจำไม่ได้ละมันมีมันมีโค้ดด้วยนะ จี ที อะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ ดูข้างในกันนะครับ สุดยอด ใครดูแล้วนึกถึง มอเตอร์ไซค์ของพระเอกในเรื่องอากิระไหมฮะ เหมือนเหมือนไม่รู้มันได้ inspiration อะไรมาหรือเปล่านะ ก็เทปแต่ใส่มาสี่มุมนะผมต้องใช้เวลาแกะนิดนึงนะฮะ ฟืบ พลาสติกรองมาอย่างดี ตื่นเต้น ไม่ได้แกะของเล่นแล้วตื่นเต้นอย่างนี้มานานแล้วนะครับเนี่ย ถุงรองกันนะ โคตรสุดครับ มีสติกเกอร์มีอะไรติดคงติดคอ ล้อหมุนได้มีเศษขี้โคลนกระเด็นมานิดๆนะฮะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟครับผมจะมี on off เนี่ย ล้อหลังครับผมมีแบบ สวยว่ะ โคตรฟินนะครับ เอแต่ว่าพอ นี่อันนี้ข้อเสียครับพอขยับแฮนด์แล้วล้อไม่หันตามนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่มัน ปึ๊บมาไม่มีอะไรละก็ มาเป็นแบบ จัดเต็มนะครับเนี่ย นี่มันใส่ฐานตรงไหนอ๋อนี่ ฐานใช้เป็น สาม เอ นะผมสองก้อนนะ ซึ่งผมโคตรชอบนะผมเกลียดฐานกระดุมมากนะแม่งแกะยากแล้วก็หาซื้อยากนะ เซเว่นไม่มีขายครับผมแต่ สาม เอ นี่ซื้อตามเซเว่นได้เลยนะฮะ ขาตั้งก็จะดูเหมือนสั้นนะครับแต่ว่าตั้งได้นะฮะ ยิ่งดูยิ่งฟิน เดี๋ยวลองใส่ถ่านแล้วเปิดไฟให้ดูนะครับ ช่วย ปึ๊บ ไหนวะ อ๋อโอเคไฟหน้า ก็ พอดีกล่องไฟผมว่าไฟมันแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปตอนที่แบบ เอ่อเปิดในที่มืดให้ดูกันนะครับผม จะได้เห็นชัดนะไฟมันสวยขนาดไหนนะ มีไฟท้าย โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวมอเตอร์ไซค์นะ ก็ เดี๋ยว จัดท่าให้มันเท่ๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ สักครู่เดียวครับ อ่า นี่ครับก็ประมาณนี้นะ มัน ตูดอาจจะไม่ติดเบาะนะผมมันผมไม่กล้าแหกเยอะนะกินกางเกงขาดนะครับ ก็เอาพอประมาณพอนะ ข้อเสียพวกชุดผ้านะผมต้องเล่นระวังระวังนะครับ ไม่งั้น แหกนะฮะ เนี่ย แม่งเห็นในสไปเดอร์บอทก็เซ็ง มันไม่ทำสีให้มันประณีตกว่านี้หน่อยวะ อ่าอันนี้ผมเอามาลองเทียบกับ Johnny Silverhand ของ Hot Toys นะครับที่เป็นสเกลหนึ่งต่อหกเท่ากันนะครับผม ก็ ตั้งคู่กันได้ไม่ไม่เขินนะฮะ detail ดีพอกันนะฮะ อันนี้ขำๆนะครับ มาตั้งคู่กับไซโคลนของฮอนโกทาเคชินะครับของเมดิคอมนะ ถ้าแข่งกันน่าจะแพ้ไซโคลนนะไซโคลนน่าจะวิ่งเร็วกว่าได้ข่าววิ่งเป็นพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ